สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ มันต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่อง ผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังอีกทีนะครับ ผมไปเจอรถปิกอัพราคามอไซค์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าดากอนนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ เทอร์โบแล้วนะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ราคาเนี่ยไม่แรงนะครับ ไปเจอโดยบังเอิญ ต้องคุยอย่างนี้ก่อน ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปนะ อันนี้ผมจะมาเกริ่นก่อนเพราะว่า สรุปแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะ ผมต้องได้รถคันนี้มา แต่ทำไมถึงไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนนะครับ จะมาบอกก่อน จะได้รู้เรื่องว่า เออทำไมมันถึงไม่ได้มา นะครับ เดี๋ยวเพื่อนพ้องน้องพี่หาว่า เฮ้ย นี่มันทำคอนเทนต์หรือเปล่า เออ ไปดูรถใครก็ไม่รู้ แล้วแม่งมีตัวตนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ คืออย่างงี้ ลูกค้าผมคนเนี้ยเขามาซื้อมอเตอร์ไซค์ผมนะ บ้านเขาอยู่เพชรบุรีนะครับ พออยู่เพชรบุรีปุ๊บ เขาซื้อรถผมเสร็จปุ๊บ เขาได้รถใหม่แล้ว ได้มอเตอร์ไซค์ใหม่ แม่เขาก็บอกว่ามันมีรถเก่าที่จะขาย คือไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าซื้อคันนี้ ก็ไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ขายนะครับ เออ ไม่ได้ใช้ ก็จะขายนะ ผมเนี่ยเป็นพ่อค้าอยู่แล้ว ก็คือผมเล่นทั้งมอเตอร์ไซค์เล่นทั้งรถใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วรถผมก็ถามว่ามีรถอะไรบ้าง เขาก็บอกไม่รู้ต้องไปดูเอา มีโซนิกคันหนึ่งแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้คันหนึ่งเงี้ยก็พูดอย่างนี้นะครับ ผมก็ถามก็ถามรายละเอียดไปนะครับ ก็สรุปผมก็ตามเขาไปเลย วันนั้นก็ตามกันไป มันโพเพนะ ตามกันไป ก็ไปถึงบ้านเขาประมาณหกโมงอ่ะ ห้าหกโมงเย็นอ่ะ ก็คึ้มแหละ คึ้มอ่ะ นะ ไปดูมอเตอร์ไซค์นะครับ พอไปดูมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บ มันมีโซนิกคันหนึ่งนะ แล้วแอร์เบดคันหนึ่งนะครับ แอร์เบดเครื่องติด โซนิกเครื่องไม่ติดนะ ก็เห็นแล้วก็เฉยๆนะ เพราะว่ามัน มันเป็นรถที่ตลาดเขาไม่เล่นกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ก็เฉยๆ แต่เขาบอกว่าไอ้คันนี้ขายด้วย เขาชี้ไปอย่างนี้ ไอ้คันนี้ขายด้วย ถามว่าคันไหนครับ ก็คือเจ้าดากอนนะครับ พอเห็นดากอนปุ๊บผมก็เลยไปมุ่งไปหาดากอนเลยนะ เดินดูวนดูมุดดูนะครับ รถนะครับ คุยกันอย่างนี้ รถอะคันเนี้ยคัสซีไม่ค่อยสวยหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถแถวเพชรบุรี แต่ว่ามีดามมีอะไรพวกเนี้ย มีดามนะ มีดาม ดามล่างดามบน แต่ว่าตัวกล่องมันยังโอเคอะพูดถึงถ้าเอาไปใช้งานหนักๆเนี่ย เพราะรถก็ใช้ทุกไม้ทุกอะไรพวกนี้ ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ แต่ราคามันเบาหวิวนะ ก็คือมันด้วยความมันเป็นดากอนตอนเดียวนะ ก็ดูผมก็ดูแล้วแหละดูรอบรถดูอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ผมว่าเอาได้นะ เอางี้เจ้าของให้ผมตีราคา ผมก็ตีม้วนมาเลย นี่คุยกันแบบเปิดอกเลยนะในช่องเรา ผมตีม้วนรถคันนี้มาทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะ คือตีปิกอัพเนี่ย สามหมื่นประมาณสามหมื่น สามหมื่นสองอะไรอยู่เนี้ยต้นทุนน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสามหมื่นห้า ผมคิดว่าดราก้อนราคาสามหมื่นกว่าเนี่ยถึงมันจะผูกบ้างอะไรบ้างผมว่ามันเป็นไปได้อะเพราะเครื่องมันเฉพาะเครื่องมันอย่างเดียวเนี่ย ก็ขายกันประมาณเครื่องมีไอนิดๆนะก็มีไอแล้วแหละแต่ว่าเครื่องติดยังติดง่ายอยู่ยังเสียงดีอยู่นะก็ตามสภาพแหละนะครับได้เครื่อง สองพันห้าร้อยนะครับก็ ตีไปสามหมื่นเจ็ดพันนะได้รถนะเขาให้แล้วก็ทำสัญญากันอะไรกันซื้อเรียบร้อยแล้วแหละนะเหลือโอนเงินอย่างเดียว อยู่ดีๆผมนั่งอยู่เนี่ยตอนแฟนผมทำสัญญาเนี่ยผมไม่เอะใจนะครับก็เลย อ่าขอดูเลขคัสซีหน่อยนะครับคือเลขเครื่องอะผมดูแล้วเลขเครื่องก็ ก็น่าจะโอเคไม่น่ามีปัญหาแต่เลขคัสซีผมยังไม่ดูผมเลย แล้วเห็นแกคนซื่อๆด้วยก็ตอนแรกก็จะไม่ดูนะ เออจะเคลียร์ตังค์ก็ด้วยเพราะทำสัญญาเสร็จแล้วด้วยรถก็รถมอเตอร์ไซค์ผมก็ขึ้นหลังรถ เข็นขึ้นมัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คิดไปคิดมาเฮ้ยขอดูหน่อยวะก็อย่างที่ผมบอกว่า ไปซื้อรถไม่ว่าจะคันละกี่หมื่นนะ หรือคันจะกี่บาทนะ เลขคัสซีเลขเครื่องต้องดูนะ อ่าแล้วผมก็ก้มไปดูปรากฏว่าเลขตัวถังอะมันเบอร์ นะ ที เอฟ อาร์ ชุดแรกคือหมายถึงว่าเลขเครื่องเขาจะนำหน้าด้วย ที เอฟ อาร์ นะ เก้าสิบ เอช พี H ตัวนี้ H ตัวเดียวเพราะว่ามันเป็นตอนเดียวนะอีกหน่อยจะมาคุยเรื่องเรื่องรหัสพวกนี้กันมันเป็น H ตัวเดียวแล้วก็ข้างหลัง H เนี่ยมันจะมีเลขอีก นะแต่เลขชุดหลังเนี่ยมองไม่เห็นเลยพูดง่ายๆเหมือนสนิมมันกินมองไม่เห็นเลยนะ ผมก็เฮ้ยเอาแล้วมีปัญหาแล้วนะก็เลย บอกเขาว่า ปิกอัพยังขอไม่เอาดีกว่านะยังยังยังไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวขอกลับมาเช็คทางทางผมดูก่อนนะพอดีวันนี้ผมมีไปโอนรถมอไซค์ที่ ขนส่งนะครับก็ไปถามนายตรวจที่รู้จักกัน ก็จริงๆแล้วถามว่า มันดำเนินการได้ไหมรถคันนี้ได้นะ หาที่เท่าที่คุยนะเท่าที่คุยก็คือ รถคันนี้ ต้องไปแจ้งทางเพชรบุรีให้เพชรบุรีตอกใหม่ กรณีว่า เลขมันถูกสนิมอะแล้วมันมันจางมันเลือนลาง ก็ตีขึ้นมาใหม่นะขนส่งทางเพชรบุรีเขาก็รับเรื่องไป ไอ้อย่างเงี้ยได้แต่ต้องให้เจ้าของเขาไปทำนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเอารถมาแล้วก็มาให้ทาง ทางขนส่งทางราชบุรีทางทางพรรคพวกผมเนี่ยดู ถ้าช่างเขาดูผ่าน ก็คือผ่าน แต่ผมมองตรงแล้วไม่น่าผ่าน เพราะเขาบอกแล้วว่าถ้าทาน้ำยาแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย มันไม่ขึ้นเนี่ยเขาเขาเขาก็เขาก็ไม่ไม่นั่นให้เพราะราชบุรีเนี่ย ถือว่าเป็นขนส่งที่ค่อนข้างเคี่ยวสุดนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดปัญหา แต่ว่ารถคันนี้ยังอยู่ในกำมือผมนะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ เพื่อนๆท่านใด หารถใช้ราคาประมาณนัก เอาอย่างนี้ ตัวรถนะผมว่าตอนนี้ผมเอามอไซค์มาแล้ว แต่คราวนี้ว่าปิกอัพเนี่ยน่าจะอยู่เจ้าของน่าจะเอาประมาณ สามหมื่นห้าผมว่าเขาเอาแล้วนะสามหมื่นห้ามาบวกคอมให้ผมสามพันเนี่ยผม ผมชี้เป้าให้เลย เออ ผมชี้เป้าให้เลย แต่ว่าผมรายงานก่อนนะ คัสซีมันมีผุมีดามนะ แต่ว่าก็ตามสภาพมันแต่เอาไปลุยได้อยู่ ดูในคลิปดูในคลิปนะครับ ดูในคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะ ก็เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้เลยอดไม่ได้รถปิกอัพมา ได้แต่มอไซค์กลับบ้านมานะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะ ไปติดตามชมในคลิปนะจ๊ะ ทำไมเลขมันเป็นอย่างนี้ เลขมันก็น่าจะได้อยู่ เรามาดูกันนะครับ นะครับ นี่รถ รถเขาไร่เขาสวนนะ ผมว่าได้อยู่นะ อืม คัสซี คัสซีมีดามนะครับ แต่คัสซีเดิมน่าจะยังดีอยู่มั้ง ต้องใช้คำว่ามั้งนะ ถ้าไม่ไม่มั้งนี่ก็ถือว่า อ่ะ ตัวรถนี่น่าจะเป็นรถ คือตัวรถก็พอใช้ได้แหละนะครับ แต่ถือว่าทำงานมาหนักพอสมควร นะ อ่ะ ในแบ็คหลงแบ็คหลังก็ยังดีอยู่นะ กระจกมีแตกนิดนึง ร้าว อ่ะ หน้าเป็นล้อแม็กแล้วนะ เครื่องเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ คันหน้าถือว่าถือว่าได้เดิมนะ อืม เพจเดิมอยู่นะครับ เครื่องได้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ แต่เครื่องยังไม่ได้ติดดูนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมีนะ อ่า เครื่องแห้งๆอยู่นะ แต่คัสซีก็มีดามนะนะ อืม ซุ้มเสริมดีนะครับ ซอกดี ซอกเดิม นะครับ ภายนงภายใน ก็ เป็นรถเข้าไร่เข้าสวนแหละ อืม มีคอกให้ หลังคาบางนะครับ ตัวรถบางนะครับ เดิมเป็นรถทุกไม้นะ ใช้งานหนักก็ต้องมีดามกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เอาเป็นว่าคัสซีมีดามแล้วกันนะ แต่โดยรวม เครื่องเขาผมว่ายังพอได้อยู่นะ ยังพอได้ต้องใช้คำพอได้ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนะ power นี่เป็น power ติดตั้งนะ เปลี่ยนแล้ว โอ้โห ฝั่งเลขคัสซีนี่แดงเลยนะ เดี๋ยวก่อน แต่มันได้ได้ห้องเครื่องเดิม นะ ฝากระโปรงเดิม อ่ะ ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ก่อนดีกว่า นะ แต่ตัวรถอะถามว่าเดี๋ยวซื้อต้องถามราคาเขาก่อนว่า เขาอยากได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าแพงนักก็ ตัวนี้น่าจะไปไม่ไหว หลังคงหลังคาก็ยังดีอยู่นะครับ เออเดี๋ยวพี่ก็ติดเครื่องให้ดูนะครับ โอ้โหแบบยังใช้ได้ไหมพี่
ได้ครับแบต แบตถ้าเอา
นี่จำไม่ได้นะในบวกในลบอันนี้น่าจะเป็นบวกอะ
บวกครับ
ฮะ แต่นี่มันสายดำนะ น่าจะบวกแหละอันเนี้ย
แบตจอดจนแบต เสื่อม ไฟไปไฟมาอยู่
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ใช่ครับ
อันนี้จะหลวมหน่อย น่าจะไม่อยู่ อันนี้น่าจะต้องไอ้นี่น็อตร้อยมันหน่อย น็อตเกลียวปล่อยนะพี่
นี่ครับ
นะเดี๋ยวเราดูเครื่องก่อนนะครับว่าเครื่องเขาผมพอได้ไหมนะครับถ้าพอได้ก็ ผมว่ามันก็ยังพอไปทำมาหากินกันได้นะเพราะชุดคอชุดบนเนี่ยยังสวยอยู่เลย นะ อันนี้บังเอิญนะต้องเข้าใจว่าบังเอิญ นะครับฝากระโปรงเดิม เพราะตอนแรกมาดูมอเตอร์ไซค์นะครับ พอดีพี่ก็ชวนมาดูมอเตอร์ไซค์ที่บ้าน ก็เขาบอกขายรถใหญ่ด้วยผมก็เลยอืมรถมันมีคอกอะ นะ
รถพอเราใช้พอไม่พอใช้
มันต้องไขไขควงไม่เอาอ๋อปึ๊กเข้าไปตามสูตร อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ อืม น่าจะน่าจะหลวมอยู่นะ ปัดน้ำฝนด้านในมั้งพี่อันใน แตะอยู่ใช่ไหม อันนี้น่าจะหลวมนะ
อืม
น่าจะแบตมันไม่มีป่ะพี่
มีครับ
มีนะ
มี แบตผมใส่หกล้ออยู่
อ๋อ ถ้าใส่หกล้ออยู่มันน่าจะมีเนาะ
ถอดมาจาก ถอดมาจากหกล้อ
อืม ไม่ก็ต้องเอาเอาไอ้ไขควงนะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยว
ใส่เข้าไป
มีมีอีกลูกหนึ่ง ว่าซื้อตู้ชาร์จสักอันรถมันเยอะนี่
อืมผมก็ซื้อ <laughs> ตู้ชาร์จ ซื้อที่บ้านอันหนึ่งพี่พันกว่าบาท แต่ว่ามันชาร์จไม่เหมือนกับไอ้ที่นั่นเขานะ อันนี้มันจะ ตู้เล็กก็ชาร์จช้าหน่อย ทิ้งไว้ทั้งคืนน่ะ น่าจะไม่พอ
ขั้วครับ ขั้วไม่แน่น
เออ เครื่องติดนะ
ท่อท่อ
ท่อมันแตกไงพี่
ขาด
ขาดเหรอ
ขาดไปครึ่งเดียว
อ๋อ
ขาด ขาดอยู่ตรงนั่งคนขับเนี่ยครับ เกมเกมไอ้นั่นรั่วเลยเกมท่อ
แต่พวกความร้อนอะไรมันปกตินะพี่
ปกติครับ
เอาเรื่องอยู่
รวมรวมมาก
หลวมตามสภาพเลย
รวมรวมแน่
แต่เครื่องติดยังถือว่าโอเคนะ วิ่งได้ปกตินะพี่นะ
เอาผมใช้อยู่พี่
<laughs> เกียร์อะไรพี่ เกียร์ใหญ่นะ ไอ้ดำๆนี่มันดามไว้ยังไงมั้งวะพี่
ดามล่างเดียวครับ
ดามล่างดามบนนะ
ดำล่างดำบน
แต่ตัวไอตัวคัสซีมัน ไม่ได้ผุใช่ไหมพูดถึง
มันก็มันก็มีบ้างจะว่าไม่ผูกมันก็มีบ้าง
ตัวคัสซีก็มีมั่งอะนะ มันก็วิ่งน้ำเค็มนะ
โอ้รถมันนานแล้ว เอาเก็บไอ้นี่เก็บไอ้เนี่ย ไอ้ฉากเขาเนี่ยเก็บ
จะว่าไม่ผูกพี่มันมีมีอยู่แล้วผูกอะผมไม่โกหก
อืม
ปล่อยมาให้เขาวางมาวางให้แต่เดิน
หรอก อย่าพูดว่าไม่ผูก